เทสจักรโพ้ง4เส้นมือสองก่อนส่งให้ลูกค้านะคะ ลูกค้าส่งผ้ามา4แบบนะ อันนี้เป็นผ้าบางธรรมดา อันนี้ผ้าไมโครนะคะ ผ้ายืด อันนี้เป็นผ้าฝ้าย อันนี้ผ้าเนื้อแข็งหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราเทสเลย อันนี้ลองผ้าฝ้ายนะคะ ฝีเข็มสวยนะคะ ได้ไม่โดดไม่ขาดนะคะ ตั้งใส่ให้ทุกผ้าเลยนะคะ อันนี้นะคะ อันนี้ผ้าฝ้ายนะคะ อันนี้ผ้าไมโครนะคะ เทสจากมือสอง4เส้นก่อนส่งให้ลูกค้า ตั้งใส่ผ้าที่ลูกค้าส่งมาทั้งหมดแล้วนะคะ